สวัสดีครับ Easy Review by เต้ สี่สาม เอ็ม อี นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ All Season Hotel หรือว่า Ji Hotel ในสาขาจีนนะครับโรงแรมนี้อยู่ที่เมืองนานกิงนะครับรีวิวห้องพักตลอด สี่ คืนของผมกันหน่อยนะครับสำหรับ Business Trip ครั้งนี้ อาจจะเจออ่างล้างหน้านะครับ ไฟเปิดปิดได้นะอันนี้เป็นที่แขวนผ้านะครับน้ำจะ see through นิดนึงนะครับ แยกส่วนเปียกกับส่วนห้องน้ำนะครับ ไว้ชัดเจน เข้ามาด้านในจะเป็นมุมโต๊ะทำงานนะครับ มีปลั๊กอ่า slow มุมนี้เป็นตู้เย็นนะครับ มุมพักผ่อนนะครับ เตียงคู่ห้อง Superior Double นะครับ โอ้โห ทีวี หกสิบห้า นิ้วได้นะครับ แต่งสวยงามใช้ได้เลยนะครับ คืนละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ เปิดม่านดูวิวข้างนอกหน่อยนะครับ โอเค ก็อยู่ในเมืองนานกิงนะครับมีโอกาสผ่านมาแถวนี้แนะนำนะครับ โอเคมาก ๆ เลยในราคา สองพัน นะครับ หัวเตียงมี ยู เอส บี Type A Type C ให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็มีไฟอ่านหนังสือไฟอ่านหนังสือ สองฝั่งเลยโต๊ะทำงานก็มี ยู เอส